วันนี้ก็คือเก่า
ฝันแล้วบ่เจ้
ฝันแล้ว
ฝันจังไดบาดนี้เอ้า
ฝันนี่ขับรถคือเก่านั่นล่ะ
ขับรถคันเก่านี่ติ
แม่น
เอา
โอ้ โอ้หมู่บ้านแตกตึมเลยบ่
เป็นลาบ
อืม เอา
ยำสามตัวนะ
ติ เอามาเป็นจังไดมื้อนี้เอาคนฝันแม่น
เบิ่งจ้ะ โอ้นไปเบิ่งถูกคน
เออเอานี่ละคนฝันแม่นเว้านำคนฝันแม่นก่อน
มันท่านในนี่
งวดที่แล้วคือแตกคักแตกแน่แท้
อืม
อืม ฮะ
เมื่อนั้นบ่ทันเตี่ย
เออบ่ทันนี่ เออไปก่อนเหมือนกันอะไร
เจ๊นางไก่ย่างพี่น้องเนาะ
เออ
ฝันจังไดมาฝันตรงคักแท้
เออ
อืม
เออ
แม่นกระดอกกระเดียแท้
เฮ็ดจังไดก็สูตรเก่าว่าซั่นพี่น้อง
เออ
โอ้ย
เออ
อืม
บอกว่าหกกลับหัวรถมันกลับหัวเนาะ
ว่าไป เออ
เออโอ้จังไหนก็รถกลับไปกลับมาวะติ
อืม รถมันกลับหัวเนาะ
ตัวเนาะอันเขากลับ
รถลงมาแล้วรถมันลง606แล้วมันก็ต้อง9009ตัว
เออ
เป็นไปได้แค่นี้
เท่านั้นตัว
อืม โอ
โอ้
้
วันนี้ก็คือเก่า
ฮะ
เออ
วันนี้ก็คือเก่า
ฝันแล้วบ่เจ้
ฝันแล้ว
ฝันจังไดบาดนี้เอ้า
ฝันนี่ขับรถคือเก่านั่นล่ะ
ขับรถคันเก่านี่ติ
แม่น
เอา
โอ้
มันคือจังสิออกดูออกได้แท้
เออ
ครับ
ฮะ
ครับ ท่านกับพระ
หก
อาจารย์พระเพิ่น
หก
ย่างลาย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 ไปเจ้าของก็ขับมาทางหน้าเพิ่น
โอ้
อันนี้ ก็เลย
ขับ ขับผ่านทางหน้าเพิ่น
แม่นบัดนี้ขับไปแล้วก็ไปกลับรถมานำเพิ่นอีก
โอ้
บ่ไปทางหน้าเด้กลับรถมานำพระอีก
ครับอีกแล้ว
โอ้
อืม
งวดนั้นก็บ่ไปทางหน้าอีก
แม่นกลับ
งวดนั้นก็กลับอีก
ถอยเพิ่นแล้วก็ยังกลับไปนำเพิ่นอีก
โอ
อ่า
งวดก่อน้นั่นน่ะ
เออ
งวดนี้เดินหน้าไปแล้วกลับขึ้นมา
โอ้
ทะเบียนรถ 3061
061
คันเก่านี่อีกบ่
แมน งวดนี้ก็คือ19
โอ้
หือ
19
ที่
16 19
โอ้
เน้นเลย19
ทะเบียนตรงๆเลยเตะ
16เอ็น61 91
โอ
โอ
เท่านั้น
้
้
เพราะว่ากลับหัวลงมาเด้
โอ
เพราะมันบ่ได้ถอยเด้
้ เออ
เพราะว่างวดก่อนได้ถอย
เออ
ครับผม
งวดนี้บ่ได้ถอย
อืม
บ่ได้ถอยก็คือเฮากลับมาน้ำเพิ่นกลับมาน้ำพระ
เออ
พระองค์นั้นหันอาจารย์น่ะพระน่ะหลายหลายทั้งพระทั้งเณร
โอ
ครับ
้
พระองค์หนึ่งน่ะอายุ57 ปี
โอ้โหรู้จักฮอดอายุ
เอาพาบ้านเจ้าของเนาะ
โอ
<laughs> ไปถามอายุเพิ่น
้
ฝันเกี่ยวเพิ่นเลยไปถามเพิ่น
<laughs> ไปถามอายุเพิ่นเพิ่น 57 ปี
เออ โอ
ครับผ้ม
จักว่าสิไปไสเหรอเพิ่นย่างกายเฮาเราขับรถก็ยังไปนำทางกันบ่
เออ
กับมีทั้งเณรหน่อยมีทั้งพระผู้ใหญ่พระผู้น้อย
คนไพ่บาทไพ่อย่างนั้นบ่
แมนอุ้มบาตรไปย่างหลายๆแมน
โอ้ โอ้สิไปธุดงค์วะเถอะ
อืม
ก็เลยไปถามอาจารย์อายุเท่าไหร่เพิ่นว่า57ค่ะ
อืม
โอ้อายุ57ปี
เอออาจารย์
โอ
แต่ว่ารถ้เจ้าของไงคิดว่ามั่นใจ19เออ91
โอ
โอ้ 91
้
91 61
อืม
91 61ล่ะ
เออ
ทะเบียน3061
เพราะว่ากลับหัวมันน้ำเพิ่น มันบ่ได้ถอยเด้
บ่ได้ถอย
อืม
เออมีแต่ถอยมีแต่กลับหัวไปน้ำเพิ่นนี่ไปน้ำพระ
อืม
วางหันยืนยันฟันธงพี่น้อง0609
เออ
เต็มเต็มเลย
เขาเต็มเต็มเลย
อืม
ทะเบียนรถคันนี้3663ก็ออก
อืม เออออกจากบ่เศร้าจักเที่ย
อืม อืม
61 61ก็ออก
เออ
อืม
โอ
ปฏินี้ก็
้
บ่91กับ61ละแต่ว่าคิดว่ามันจะเป็น91
โอ้
เพราะว่ามันได้กล
อืมั
บหัวมาน้ำเพิ่นอีกเด้มาน้ำพระเด้
เออ
ขี่รถคันเก่าเดี๋ยวที่เจ๊
แมนที่รถคันเก่าน่ะกลับไปน้ำเพิ่นอีกเด้บัด
อืม อืม
สวนเพิ่นแล้วก็ยังกลับหัวไปน้ำเพิ่นอีกเด้
โอ้ขี่รถสวนพระ
อ่า บัดนี้นั่นหลีกเพิ่นแล้วบัดนี้กลับหัวไปน้ำเพิ่น
โอ
โอ้
ได้ไปถามอายุอันแต่หลวงพ่อใหญ่หันอายุ67 ปีเด้อ
โอ้
หลวงพ่อหนึ่งหลวงพ่อหนึ่ง57
เออ
อ่า
หลวงพ่อหนึ่ง67
อ่า
อันนี้คืออายุเพิ่น
ครับผม
เออ
มีแค่นั้นแหละ
อ่า
แต่ว่าหมองพานที่หมองพานพระอันวัดเพิ่นอยู่หันบ้านเลขที่เพิ่น46
อยู่หน้าบ้านเพิ่นน่ะ
แม่นนี่หน้าวัดเพิ่น
โอ้หน้าวัดเพิ่นน่ะโอ้น่ะวัดเพิ่นบ่ไอ้
แม่น แม่น
46
46 146
ไปซื้อ
146
แม่นวัดเพิ่น
โอ้
ไป
คือจังอาคารวัดเพิ่นกำลังสิออกวัดไปจังซี่
อ่าอ่าอ่า
โอ
ก็เลยไปถามเพิ่นก็เลยไปถามอายุเพิ่นแต่ว่าเลขวัดหูจักอยู่
้ เออ
อ่า
146
อืม
นี่เท่านั้นละงวดนี่
ครับผม
แต่ว่าที่มักที่สุดคือ91
อืม
อันว่าได้กลับนี่ที่
โอ้
งาน91
กลับมันกลับจากป้ายทะเบียนรถได้พี่น้องเด้อ
อืม
3061
เดี๋ยวคันเลขสามตัวคือ791
อืม 791
แม่น
โอ้
เท่านั้นล่ะ
โอ
สามตั้ว ที่มักอยู่เดี๋ยวนี้
อ่า
โอ้ที่มักที่ชอบอยู่เดี๋ยวนี้
แมน
ในใจว่าเท่าไหร่
แมน
อืม
เพราะว่ามันนั่น พระมันเนี่ยมีพระองค์ใหญ่ก็เป็นเก้าพระองค์น้อยก็เป็นเจ็ดอยู่
อ่า ครับผม
มันมีองค์ใหญ่องค์น้อย
โอ้ได้ปลดหนี้สมชื่อตัวนี้งวดว่าหันขออธิษฐานไว้นะ
แมน
ฝันสองรอบ
แมนเมื่อวานนี่ก็ได้ปลดหนี้ได้เล่า
โอ้ต่างประเทศกับเขา
แมน
คิดว่าช่วงนี้คือดวงเฮงขนาดเลย
<laughs>
อ่า
โอ้ได้อยู่
ถือทั้งต่างประเทศถือทั้งรัฐบาลไทยพี่น้อง
ทั้งบน ทั้งบนทั้งล่างเลยเบิ่งเอาอยู่หน้าศาลพุ่น
ที่
ยังเหลือหลักฐานอยู่
ถือจนจุกว่าถอยเยอะนี่ ปาดโอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย เอาใครที่รอแนวทางเจ๊นางไก่ย่างนะพี่น้องเด้อ
มักแต่ใดก็ตัดเอาเด้อท่านมักน้ำก็
อ่า
เบิ่งเอา
อ่า
นี่คือความฝันเนาะ
ครับผม
มันมักน้ำก็จัดเอา
อ่า
กันบ่มักก็ผ่านเนาะ
เอาพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็เว่าให้ฟังความฝัน
ครับผม
สั่นละ มักแต่ใดก็เรียกเอา
ก็ มักมากมากสำหรับส่วนตัวเจนางก็คือ
9161
โอ้
เท่านั้นอ่ะ
ตัวเก่าเลย
แมน
อ่าตัวเก่าเลย
9161แต่มั่นใจที่สุดคือ91
อ่า
เพราะว่าไม่ได้กลับไปน้ำพระ
มากมากเลยตัวนี้
พระเพิ่นก็ว่าพระผู้ใหญ่ก็เป็นเก่าอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็
อันสามตัวมักตัวใดเกาะ
8 791
791
เท่านั้นล่ะ
สองตัวบัดนี้
สองตัวก็มัก9161ที่มักที่ในนี่มาก
ในความฝันทะเบียนรถนี่แหละเนาะเจ๊เนาะ
แม่น ลองลงมากกับ57 อายุอาจารย์เพิ่น
มันเป็นอะไรที่ ได้ขี่ดูขี่ได้แต่เนาะเงินรถคันนี้เนาะ
จัก ตะพัดปีใหม่มานี่แหละตะพัดถือเขาต่ำดากมานี่แหละตะ 61มานี่แหละ
อืม อ่า
บาดนี้เลขที่วัดตัวใดเกาะ
เพิ่นจะให้โชค 146
โอ้ตัวเดียวกันด้วย
โอ้ยตัวเดียวกันเลย1664นี่อะไร 1661นี่
อืม
นั่นละ
อายุของ
พระหนึ่งอันนั้น57หลวงปู่167
60เอ้า5767ตัวนี้ไหม
แมน
โอ้
มักตัวใดกัด เบิ่งเอาเด้อพิจารณาญาณเอาเด้อ
เออ
อ่า
นี่คือความฝัน
ความฝันล้วนๆ
<laughs> ความฝันล้วนๆแล้วก็ไปถามอายุเพิ่นพร้อม
ถ้า ทะเบียนรถ 3061
เออฝันเกี่ยวแล้วกัน
แมน
ไปให้บ่ต้องค่าใจยาก
แมน
อ่า
ทะเบียน3061แหละแต่คิดว่า61กับ91นั่นน่ะแต่มั่นใจ91หลายกว่า
เออ เออ
เพราะว่าได้กลับหัวมาหาพระ
เออ
พระผู้ใหญ่ก็เป็นเก้า
โอ้ เออ ตัวนี้ก็เป็นเก้า
อืม
ก็เลยมันใจ91หลาย
แมนมั่นใจ91 เพราะ
สามตัวนี้791นี่บ่
แมน เพราะว่าที่แกมามันมีป่ามีเกล็ดเด้ป่านิ่นเด้
หือ
เชิงรถ
โอ้
หือ
ก็สิใส่เกล็ด
โอ้
แกเอาแกป่ามาพร้อม
แมน
รถบ่แม่นแล่นปลาเป่า
บ่มีป่า
เต็มรถบ่เจ๊
แมนมีป่านิ่นเต็มรถอยู่
อืม
โอ
ก็สิใส่เกล็ดเป็นหยังก็
้
โอ้
ใส่เกล็ดบัดตีก็นี่แหละที่มามัน
เออ
อืม
โอ้แล่นไปเอาว่าหมดตัวสันเจ๊
บ่ ก็รถแจ้ป่าสวนเพิ่นกันยังไง
โอ้ โอ้ รถแกป่าสวนพระ
ป่ามีแต่ป่านิ่นเต็มรถ
อืม
ก็เลยใส่เกต
โอ
โอ้
ครับ
ที่ว่าไป้ยาเกตมาแต่ใสนะ
เออจังหวะ
เออ
มาเกตมาแต่ใสนี่ล่ะเพราะว่าเจ้าของแก่ป่ามีเกตที่ทั้งรถ
โอ
แล้วว่าแท่นหนึ่งบ่สะดอก
้ อืม
บ่
บ่ได้แท้แจ้ป่าติดรถมาพร้อม
แมน
อืม
อืมก็เลย
ก็เลยใส่เกต
มีเกียรติ
ป่ามันเป็นเกตเด้
โอ้ปลานิ่น
ครับ
แมนป่านิ่นมีเกต
โอ
ตำราเพิ่นว่าป่า
้ อืม
โอ้เต็มรถเลย
แต่ว่าคนอื่นอยู่ข้างไหนก็บ่รู้เต็มรถ
เออ
เออ
ลิดบัดนี้ก็เลยหลบเพิ่นเพิ่นกำลังจะออกจากวัดไปบิณฑบาตเพิ่นนี่แหละประมาณนี้แหละแต่ว่ามันหลายทั้งเน้นหน่อยทั้งอีหยังเนาะ
อืม อืม อืม
ผ่านหน้าวัดเพิ่น
อืม
อืม
ก็เลย นั่นแหละบ้านเลขที่เพิ่นก็นั่นแหละเลขที่วัด
อ่าไปซื้อมาให้เรียบร้อย
เออ
แม่น วัด
บ่ต้องให้ค่าใจ
วัดเจ้าของเนาะ
<laughs>
<laughs>
เออ
โอ
อันบ้านเจ้าข้องตัวจักตัว
อ่า
อืม
อันละ แค่นั้นล่ะจ้า
เอาขอบคุณเจนางหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ
จ้า
ครับผม
เพิ่นให้โชคให้มานมาหั่นโอ้ตั้งไหนก็09 06 ว่าซั่นเด้อพี่น้อง
เออ
นั่นนี่ละมันใจเยอะละ
อืม
มันใจ91
อืม
91
ก็รถมันกลับหัวไปน้ำเพิ่น
โอ
จะได้สามตัวเอาเจ็ดมาใส่
้
แมนอยากได้สามตัวก็เจ็ดมาใส่
โอ้ เอา
791
อืม
ครับผม
ก็นั่นล่ะจ้ะ
ฟันมา ฟันมาเลย
งวดที่แล้วกับเขาคักๆเนาะ
เนาะ
เออ09
แมน
เต็มเต็มเลย
ตามนั้นผมเนาะ
มัก 06 09กว่าที่แล้วเพราะวันได้ถอยเด้
เออ เออ
ขับรถถอยเด้
อืม
ถอยแล้วก็ ถอยแล้วก็กลับหัวแล้วยังมาคิดว่าถอยนั่นถอยนี่
อ่ะ
อันถอยลงมาหาหนึ่งอีกทำได้เนาะ61เนาะ
เออแม่นอีเดีย
<laughs> เขาก็ปึ๊บเออ
เออถอยลงมาอีกเจ
เออ
ว่าฉันทั้งบนทั้งล่าง
แมน
ปาดโอ้พี่น้อง
<laughs> ตีว่าถือเอกเพิ่นให้ถอยแล้วนะ
ครับ
เออ
ถอยลบเพิ่นแล้วเพิ่นยังเงิน ถอยลงมาแล้วยังมาถอยว่าเพิ่นบ่ถอยตัวกลางเนาะบัดว่าถอยแต่ตัวท้ายมันบ่ตัวกลางเขาบ่ได้ถอย
เออ เออถอย เออถอยสองเทีย
<laughs> แม่น
อืม
ถอยแล้วกลับหัวไปน้ำเพิ่นอีก
ครับผม
ก็เลยมักกัน09เด้
เออ
จะสมุดให้ได้พี่
แม่น
อ่า
น้องเด้อ
ครับผมโศกไม้ลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เออเอานั่นละ จ้า
ครับผมโศกมันลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตัวเน้นๆนะครับด้วย791แล้วก็ตัวชอบที่สุดคือ91ครับ
เจ้าตั้งอันนี้อยู่บ่นี่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ